นี่คือการยกระดับมาตรการครั้งสำคัญ เมื่อเจ้าหน้าที่ไทยได้นำป้ายประกาศ สาม ภาษาไปติดตั้งที่ชายแดนบ้านหนองจาน เพื่อสั่งให้ราษฎรกัมพูชา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนที่รุกล้ำแผ่นดินไทยย้ายออกไปทันที พร้อมคำขู่ทางกฎหมายที่ชัดเจนว่า หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกสูงสุดถึง สิบห้า ปี แต่ปฏิกิริยาของฝั่งกัมพูชาก็คือการใช้เกมสกปรก โดยการเกณฑ์ประชาชน ใช้เด็กและผู้หญิงมาเป็นโล่มนุษย์ ยืนแนวหน้าเพื่อกดดัน และที่สำคัญคือมีทหารแฝงตัวปะปนมาด้วย ซึ่งถูกจับได้เพราะมีการพกวิทยุสื่อสาร แต่เกมนี้ดูเหมือนแม่ทัพภาคที่หนึ่งของเราจะอ่านออกครับ ท่านได้ลงพื้นที่และสั่งการด้วยตัวเองว่า อย่าหลงกลการยั่วยุ และให้พยายามแยกแกนนำออกจากประชาชน เป็นการควบคุมสถานการณ์ด้วยความสุขุม และในขณะเดียวกัน ฝ่ายไทยก็ได้เสนอทางออกในระยะยาวแล้วครับ นั่นคือแผนการสร้างรั้วถาวรระยะทางยาว สิบหก กิโลเมตร ในพื้นที่ที่ได้ข้อยุติเรื่องแนวเขตแดนแล้ว เพื่อป้องกันปัญหาการบุกรุกในอนาคต ซึ่งสถานการณ์โดยรวมยังคงตึงเครียด มีการตรวจพบโดรนของกัมพูชา แต่ฝ่ายไทยก็ยังเดินเกมในมิติอื่นควบคู่กันไปด้วย ทั้งการให้ ไอ ซี อาร์ ซี เข้าเยี่ยมเชลยศึก เพื่อแสดงความโปร่งใส และการเตรียมเข้าประชุม จี บี ซี ในสัปดาห์หน้า ดังนั้นภาพในตอนนี้คือประเทศไทยกำลังใช้ยุทธศาสตร์แบบรอบด้าน ทั้งการกดดันทางกฎหมาย การควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ และการวางแผนป้องกันระยะยาว ทั้งหมดก็เพื่อเป้าหมายเดียว คือการยืนยันอธิปไตยและทวงคืนพื้นที่ทุกตารางนิ้วกลับมาให้ได้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ